น้องเลอาลูกสาวแป้งอรจิราเผลอแป๊บเดียวหนูน้อยอายุครบสองขวบแล้วค่ะส่องความน่ารักของน้องเลอาลูกสาวแป้งอรจิราเผลอแป๊บเดียวหนูน้อยอายุสองขวบแล้วหน้าเหมือนตุ๊กตาเลยค่ะน่ารักมากๆไม่ว่าจะมองมุมไหนก็ทำเอาหัวใจของเหล่าพี่ป้าน้าอาต้องละลายไปอยู่ที่พื้นพ่ายแพ้ให้กับความน่ารักของสาวน้อยน้องเลอาลูกสาวของแป้งอรจิราที่เผลอแป๊บเดียวหนูน้อยก็โตเร็วมากๆค่ะปีนี้อายุครบสองขวบแล้วซึ่งคุณแม่เองก็หมั่นอัปเดตชีวิตและความน่ารักของสาวน้อยให้แฟนๆได้รับชมเป็นประจำหน้าตาน่ารักเหมือนตุ๊กตาเลยค่ะส่องความน่ารักของน้องเลอาลูกสาวของแป้งโดยสาวแป้งนั้นได้ออกมาเผยความน่ารักของลูกสาวอีกครั้งบนอินสตาแกรมส่วนตัวเป็นภาพปาร์ตี้เล็กๆที่จัดให้กับลูกสาวที่ปีนี้อายุสองขวบแล้วในในบรรยากาศภายในงานนั้นน่ารักและอบอุ่นไม่น้อยค่ะมีแต่รอยยิ้มเสียงหัวเราะและความสดใสของเด็กๆพร้อมกับอวยพรลูกสาวเอาไว้อีกค่ะ